สวัสดีค่ะหนิง Karmic Kensho ค่ะ พบกันในรูปแบบของ podcast นะคะ ใน episode ที่ 1 นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของถอดรหัสลับตัวเลข ตอนลักษณะหรือบุคลิกของคนตามเลขวันเกิด หนิงก็จะพูดไล่เรียงไปตั้งแต่คนเกิดวันที่ 1 จนถึงเกิดวันที่ 31 เลยทีเดียว ในเรื่องของเลขวันเกิดนะคะ ก็จะบอกถึงความสามารถพิเศษ หรือบุคลิกเฉพาะนะคะ ให้คุณสามารถเข้าใจผู้คนเข้าใจคนรอบข้างได้นะคะ แล้วก็เป็นการที่ช่วยบอกวิธีการหรือ หนทางให้กับคุณในการดำเนินชีวิตตามเส้นทางที่คุณต้องการได้ เชิญรับฟังกันเลยนะคะ คนที่เกิดวันที่ 19 นะคะ คุณเป็นนักปัจเจกนิยมนะคะ คุณมีความมุ่งมั่นสูง แล้วก็โหยหาความเป็นอิสระ คุณมักจะดิ้นรนนะคะ เพื่อให้ได้มาซึ่งความพอใจหรือความพอเพียงนะคะ ที่คุณต้องการ คุณอาจจะยุ่งๆนะคะ หรือว่าต้องต่อสู้เพื่ออิสรภาพ ต้องใช้เหตุใช้ผลนะคะ แล้วก็ใช้แรงปรารถนาของคุณพอสมควร เพราะฉะนั้น ในเรื่องของการไขว่คว้าหาอิสรภาพนะคะ ก็ต้องมีจุดสมดุลด้วยนะคะ จะได้ไม่บังมุมมองอื่นๆในชีวิตนะคะ เหมือนกับคำกล่าวที่ว่า ความสำคัญในชีวิตนะคะ คือการเรียนรู้ความแตกต่างระหว่างความฝันที่จะเป็นอิสระและความจริงนะคะ บนโลกที่เน้นเรื่องการพึ่งพาซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นความท้าทายของคุณคือการบรรลุนะคะ มุมมองที่กว้างขวางเกี่ยวกับตัวคุณเองและผู้อื่น เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะ หรือพูดคุยกับคนรอบข้างนะคะ เพื่อไม่ให้คุณรู้สึกถูกกีดกัน หรือโดดเดี่ยวในบางครั้ง เพราะว่าบางครั้งความโดดเดี่ยวนะคะ หรือสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นคุกสำหรับคุณ มันเกิดมาจากตัวตนของคุณเองนะคะ บางครั้งอาจจะไม่ใช่เพราะสิ่งแวดล้อมก็ได้ คุณจะต้องมองว่าทุกชีวิตบนโลกนะคะ เหมือนระบบนิเวศ มีวงจรชีวิต มีความสมดุลที่ละเอียดอ่อนนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างคอยสนับสนุนซึ่งกันและกัน คุณมีความทะเยอทะยานสูง มีแรงผลักดันเพื่อความสำเร็จและอำนาจ แม้คุณจะมีความมั่นใจในตัวเอง แต่คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่ต้องการได้รับกำลังใจเช่นกัน คุณเป็นคนทำงานหนัก แล้วก็เหมาะกับการทำงานกับกลุ่มองค์กร หรือการมีส่วนร่วมนะคะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม คุณจะมีความมุ่งมั่นอย่างลึกซึ้ง มีความแน่วแน่ มีสมาธิในสิ่งที่คุณทำ คุณเป็นนักบุกเบิกด้วยหัวใจนะคะ ยินดีที่จะเสี่ยงเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนา ด้วยเหตุนี้เองทำให้คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมของคุณ อย่างเช่น การโยกย้ายที่อยู่ การเปลี่ยนอาชีพการงานที่ทำ หรือการย้ายรัฐย้ายเมืองนะคะ ย้ายบ้าน เป็นต้น คุณเป็นนักอุดมคตินะคะ แล้วก็มีความรักความเต็มใจที่จะเสียสละ แล้วก็อาจจะขมขื่นนะคะ เวลาที่คุณล้มเหลว หรือมีคนไม่เข้าใจนะคะ ความคิดของคุณ ทำให้บางครั้งคุณค่อนข้างอ่อนไหว แล้วก็อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงได้ง่าย ทั้งนี้คุณก็จะสามารถควบคุมนะคะ ด้วยใบหน้าที่ปกตินะคะ เหมือนกับคุณควบคุมทุกอย่างไว้ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้คนเกิดวันที่ 19 สร้างความสำเร็จและได้รับรางวัลในรูปแบบของการเงินหรือผลประโยชน์ตามมาได้ สรุปแล้วคนที่เกิดวันที่ 19 นะคะ คุณมีความสามารถในการครอบงำและกล้าแสดงออก หากคุณเปิดใจแล้วนะคะ คุณก็อาจจะเชื่อใจใครได้ง่ายๆเช่นกัน คุณจะสามารถแบ่งนะคะชีวิตส่วนตัวและความเป็นมืออาชีพหรือการทำงานนะคะ ให้แยกขาดจากกันชัดเจน และคุณมักจะเก่งในการเป็นผู้นำไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหน ฟังจบแล้วนะคะ ถ้าคุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับเลขวันเกิดของคุณนะคะ สามารถแชร์ลงที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Karmic Kensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ